สวัสดีครับวันนี้
สวัสดีครับวันนี้ช่องจุงจังนะครับ
สวัสดี
จะพาเพื่อน
มายูทูบ มาเล่นรถ
ๆรถอะไรครับ
รถของเล่น
ไหนดูซิชวนเพื่อนซิมีเยอะไหม
เยอะ
โอ้ยโชว์หน่อยครับโชว์หน่อย
ดูนี่ ดูนี่ยาง
อันไหนบ้างครับ
ดูนี่
โอ้วันนี้เรามีลานจอดรถนะครับ มีโรงพยาบาลมีโรงเรียนนะครับ มีตึกนะครับโอ้ยรถเยอะไหมดูซิ มีรถอะไรบ้างครับ
มีรถหลายคันเลยครับ
โอ้หลายคันเลยครับ
ดูนี่เพื่อนเพื่อนมีรถเยอะมาก
เพื่อนๆดูสิโอ้
เพื่อนเพื่อน
รถเต็มเลยครับ
เพื่อนเพื่อนครับ
ครับผม
มาดูมีเรือ
มีเรือด้วยนะครับเอาลองโชว์เพื่อนๆดูสิครับ
เพื่อนเพื่อน
ไหน
เพื่อนครับ
ครับผม ไหนดูซิดูซิดูซิ
มี
มีอะไรบ้างครับ
มีรถมีรถอีกคัน
มีรถด้วยนะครับโอ้ยรถเต็มเลยครับเพื่อนๆดูสิ รถเต็มเลยครับ ไหนโชว์หน่อยสิโชว์หน่อยสิ
นี่ไงมี
เอารถแข่งไปเลยรถแข่งกันดูสิ รถแข่งดูสิ
ป๊าป๊า
รถอะไรบ้างดูสิ
ป๊าป๊า
ครับ
เพื่อนครับ
ครับ
นี่ไงรถแข่ง
โอ้ โอ้เพื่อนๆดูสิอุ้ย มีถนนด้วยนะครับวันนี้เราจะรีวิวนะครับ ให้เพื่อนได้ขับรถกันอย่างระมัดระวังนะครับ
เพื่อนเพื่อนดูนะ
โอ้ โอ้ ดูสิดูสิมีรถตำรวจด้วยนะครับ
เพื่อนเพื่อนดูนะ
ตำรวจ โอ้มีอะไรอีกครับมีอะไรอีกครับ ไหนมีรถอะไรอีกครับเดี๋ยวสิโอ้เพื่อนๆดูสิ มีสนามด้วยนะครับโอ้ มีโรงพยาบาลจุดจอดรถนะครับมีร้านค้านะครับ
ไว้ เพื่อนเพื่อน รถคันนี้ดับพังแล้ว
คันไหนครับ
คันนี้
พังเลยเหรอครับโอ้โห
ใช่
วิ่งไปไหนแล้วครับ
รถแดง แดง
อืม
ไว้
รถเต็มเลยครับเพื่อนๆดูสิ
ไว้ต้องหารถเล็กล่างมาช่วย
โอ้ รถอะไรนะครับ
เพราะว่า
รถอะไรครับ
มันเสียแล้วจะให้รถล่างมาช่วย
อืม รถลากมาช่วยเหรอครับโอ้โห
ดูนี่เหยิน
รถลากอยู่ไหน โอ้นี่รถอะไรครับ
เหยิ
เหยิน
น
รถชื่อเหยินนะครับเพื่อนๆดูสิ โอ้ยเต็มเลยครับ
มาช่วย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
มา
อืม
มีที่อุดซ่อมรถ
อืม
อุ้ยแต่ว่ามันไม่มีที่เกี่ยวแล้วจะทำอะไรกันทีอ๋อที่เอาเร็ว
มีอีกไหมมีไหม
ให้รถคันนี้
คิดออกแล้ว รถคันไหนครับ รถคันไหนครับ
แล้วคันนี้ไง
โอ้ยรถคันใหญ่มากเลยครับเพื่อนๆดูสิ โอ้ชื่อว่ารถอะไรครับ
รถก่อน
รถแข่งหรือเปล่า
รถสด
โอ้เต็มเลยครับ มีเรือรบพิฆาตด้วยนะครับ ไหนคันไหนเรือรบพิฆาตครับ โอ้
คันใหญ่
ใช่หรือเปล่า โอ้ยสนามแข่งสุดยอดเลยครับ เพื่อนเพื่อนเห็นหรือเปล่า ไหนมีอีกไหมมีอีกไหมมีอีกไหมดูสิ
อ้าว เพื่อนเพื่อนดูนะ
โอ้ ซิ่งเลยครับ ไหนไหนไหนถนนเส้นไหนครับดูสิ
ว้าย
ดูสิดูสิดูสิโอ้ เฮ้ยเอาจริงหรือเปล่า
ป๊าป๊า
ครับ
แม่ไฟแดงอ้าว
โอ้โอ้ไฟแดงผ่าไฟแดงเลยครับ
ไม่หยุดไฟแดง
อ้าวรถตำรวจวิ่งไล่มาเลยครับ
ไหนรถตำรวจ
รถตำรวจอยู่ไหนหารถตำรวจเลยครับ
นี่ไง
ไหน
นี่
รถตำรวจครับวิ่งไล่ตามครับวีวอวีวอวีวอ
ชาดาชู
โอ้
มัน
โห
ไม่อยู่ไฟแดง
โอ้ยดุมาเลยครับโอ้ วันนี้ชวนเพื่อนมาเล่นหรือมาเล่นคนเดียวครับ
เพื่อนเพื่อนดูนะ
โอ้
ตี
โอ้โอ้
นี รถดับเพลิงก็มา
ใช่ป่ะ มีอีกไหมมีอีกไหม
รถดับเพลิงก็มา
รถดับเพลิงก็มาไหนรถดับเพลิงอยู่ไหน
อีกมีอีกมีอีก
ไหนชวนเพื่อนก่อนดิ ไหน
นี่ไง
ไหนมีอีกไหม
เขาวิ่งไล่กัน
โอ้ยเต็มเลยครับ เต็มเลยครับ
เลย ตลกจังเลย
รถโรงเรียนมาแล้วครับ
ไม่ไม่
โอ้รถเต็มเลยครับโอ้ เฮ้ยน้ำท่วมรถครับรถเต็มเลยครับ มีอีกไหมมีอีกไหม ไหนโชว์เพื่อนบ้างดิมีรถอะไรบ้าง
ดูสิ
เฮลิคอปเตอร์ก็มีไม่ใช่เหรอ
ป๊าป๊า
ครับ
เพื่อนเพื่อนดูเขาวิ่งไล่จับกัน
ครับ
วิ่งเหรอวิ่งเหรอ
ไหน
วิ่งเหรอจัง ไป เพื่อนเพื่อนดู มันวิ่งไล่เชือ
เพื่อนเพื่อนดู เพื่อนเพื่อนดู
เราตัดได้แล้ว
จับได้แล้วเหรอครับอืม
อีกนิดนึง ยังจับไม่ได้
ได้ไหม
ได้
ทำไมจับไม่ได้ครับ
เชือแต่มันวิ่งเร็วมาก
วิ่งเร็วมากนะครับ
ว้าย
โอ้
ว้าย ดูแค่ดูอ่ะ
โอ้โหเพื่อนๆดูสิ
ว้าย้
วิ่งไปมาเลยครับโอ
ดีใจเชียว
โอ้ โอ้ ดุมาเลยครับโอ้ยรถพยาบาลวิ่งไล่ตามครับเอ้าเห็นนั้นมันรถ ดับเพลิงนี่จัง
เออเออ
ไล่เยอะจังเลย
เออ
อืมอืมอืม
Best ไว้
ชวนเพื่อนๆเล่นบ้างสิครับเพื่อนๆดูอยู่นะเนี่ย
อะไรเนี่ย ไป โอ้
เพื่อนๆดูเยอะนะครับโอ้
ย
โอ้ยโอ้สู้ได้ไหมสู้ได้ไหม
ไป
สู้ได้ไหม
Yes ไป
สู้ได้ไหม เอ้ย
Yes
เอ้ย
ไป
เอ้ย
yes
ไหนเฮลิคอปเตอร์มาช่วยแล้ว
เล ย เอา
เฮลิคอปเตอร์มาช่วยแล้ว
รถพยาบาลทางเร็ว
เฮลิคอปเตอร์มาช่วยแล้วเร็วเร็วเร็ว
ไม่เหรอไม่เหรอ
เฮลิคอปเตอร์มาช่วยแล้ว เฮลิคอปเตอร์มาแล้ว
ไม่ใช่ไอ้ทำได้ไม่ใช่รถตำรวจ
รถตำรวจเหรอ อยู่ไหนรถตำรวจอะ
นี่ไง
ไหน
รถแข่งอีกแล้ว
รถแข่งอีกแล้วเหรอ
ไม่หยุดไฟแดงแล้ว
อืม
ไม่เหรอไม่เหรอไม่เหรอ
เต็มหมดเลยเพื่อนๆดูสิ รถเต็มหมดเลย
เพื่อนเพื่อน ไม่เหรอไม่เหรอไม่เหรอไป เร็วเร็ว
จะมีรถบางคันนะครับที่ดื้อนะครับ
ไป
รถบางคันที่ดื้อนะครับ โอ้เต็มเลยครับ
เพื่อนเพื่อน
ครับ
เขาวิ่งไล่เกือบวิ่งเหรอวิ่งเหรอ
วิ่งไล่จับอ่ะเหรอ โอ้โห
ระดับพัน หนึ่ง
ทันไหมทันไหม
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
สิบ
สิบหมดเลยอ่ะ
โอ้สิบเก้าเลือกสิบต่อโอ้
หมดแล้วหมดเวลา
หมดยัง หมดเวลาแล้วเหรอโอ
ตำรว้จแพ้
ตำรวจแพ้เลยครับเอ้าตำรวจแพ้รถดับเพลิงใช่ปะเอา
ใช่ อ้าว
รถดับเพลิงมีเยอะไหมครับ
มีเยอะมีสองคันเลย
มีเยอะเหรอโอ้ยสองคันเลยเหรอ
มีเหรอมีเหรอ
มีอีกไหม ไหนครบยัง ไหนครบยัง
หนึ่งสอง
โอ้สนามใหญ่โตแต่เล่นรถอยู่สามคันเองนะ
สาม ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
มีรถอื่นอีกไหมครับ
สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด
อันนี้ตัวอะไร
สิบเก้าสิบหมดเวลา
อันนี้ตัวอะไรเนี่ย
เพื่อนเพื่อน
จุงจังครับ
เพื่อนเพื่อนครับ
นี่ตัวอะไรตัวปลาเหรอ
เพื่อนเพื่อนครับหมดเวลา
หมดเวลาเหรอครับตำรวจแพ้อีกแล้ว
ตำรวจ ใช่
โอ้ตำรวจแพ้บ่อยจังเลย
เอาใหม่
ไหนมีอีกไหมมีอีกไหม
one
มีอีกไหมครับ
two three
โอ้
four
โอ้
five
นี่
one down one one
หวัน
one two three
Two three four five six seven eight nine ten ไหน
หมดเวลา
ใครแพ้
ไม่มีใครแพ้ตำรวจชนะ
ตำรวจชนะเหรอครับอืม
ใช่
ไหนมีคันอื่นอีกไหมโชว์เพื่อนหน่อยสิ
นี่ไง
มีรถถังด้วยเหรอ ไหนโชว์หน่อยสิ รถถังนะครับเพื่อนๆดูสิ
นี่
รถถังรถอะไรครับ รถเยอะจริงเลยครับ เพื่อนๆจะเห็นไหมเนี่ยรถเยอะขนาดนี้โอ้โห
มา หนึ่งสองสาม
เฮ้ย
เอามา
ครับ
มาเตอร์วัน มา เลขหนึ่ง
เลขหนึ่ง
เอาฟ้า
เลข
หนึ่งสองแบบนี้
เอาโอเค one two three four โอ้ นะครับเพื่อนๆวันนี้จุงจังเล่นกันสนุกเลยครับ สนามฝึกหัด
วิ่งปัง
รถเด็กเล่นนะครับ
ว้าย ปังปัง ปัง
สนุกไหมครับ
ปัง ปังว้าย
สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ บายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ